วันนี้นะฮะจะมาเป็นคอนเทนต์นะครับผมรีวิวถุงยางอนามัยโว้ดูหัว <laughs> มันมีขีดด้วยดู ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่channel แอดเพชรนะฮะ <laughs> วันนี้นะฮะจะมาเป็นคอนเทนต์นะครับผมรีวิวถุงยางอนามัยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ชมกันแล้วกันนะว่าถุงยางเนี่ยมีกี่ขนาดมีรสชาติหรือว่ากลิ่นเนี่ยประมาณไหนหรือว่ามีผิวเรียบผิวขรุขระอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวมารีวิวกันว่ามีแบบขีดมีแบบปุ่มอะไรอย่างงี้ปกติผมก็ไม่ใช้ถุงอยู่แล้วนะฮะโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปรีวิวถุงแรกกันเลยดีกว่าเนาะ อันแรกเลยดีกว่านะครับผมมา 49 มม นะครับทุกคนเมื่อก่อนผมก็เคยใส่เนาะ49 แต่ทุกวันนี้มันใส่ไม่ได้แล้วไง
หลวมไป
<laughs> ไม่ใช่มันก็ใหญ่ขึ้นสิครับโอ้ย 49 นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวอนุญาตแกะกันเลยกันประมาณนี้นะครับผม วงถือว่าเล็กมากอ่ะขนาดที่2นะครับผมขนาด 52 มม นะฮะนี่เลยนะครับแกะเลยนะไม่รอช้าผมแกะเลยวางให้ดูก่อนนะว่ากลิ่นแบบว่ามันคุ้นๆอ่ะไม่ได้ใช้นานแล้วด้วยต่อไปขนาดที่3นะครับผม53 มม 53 มม เปิดพร้อมกันครับ สีชมพูอ่องตองเลยนะ <laughs> อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นนิดนึงโอ้โหอันนี้บอกได้เลยว่าเห็นได้ชัดนะถ้าผมอยู่ตรงนี้เห็นได้ชัดว่าเอ้ยอันนี้เริ่มต้นอันนี้เริ่มมาแล้วอันนี้เริ่มวงกว้างแล้ว ขนาดสุดท้ายนะครับผม56นะฮะ มาแกะพร้อมกันนะ โอ้โหอันนี้สีขาวเลยนะครับอันนี้รู้สึกว่ามันน่าจะใหญ่ๆยาวๆมากนะฮะนี่เลยนะครับผมขนาดประมาณนี้ก็แล้วกันทุกคนน่าจะเห็นนะฮะอันนี้49 52 53 แล้วก็ 56 นะครับผมโหถ้ามองแบบว่า 49 กับ 56 เนี่ยคือมันคนละอย่างกันเลยนะครับผมเรามาเริ่มใส่ขนาดเล็กก่อนนะครับทุกคน 49 นะฮะไม่แน่ใจว่ามันตรงกับขนาดหรือเปล่าน้องชายคุณเท่านี้หรือเปล่าถ้าน้องชายคุณเท่านี้ลองใส่ 49 ดูนะครับผมวิธีการสวมนะฮะง่ายๆเลยนะครับผมเราเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็บีบนิดนึงนะฮะ บีบไม่ให้มีลมเนาะผมโอ้โหหลวมมากเลย <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยมันรู้สึกว่ามันเล็กไปอ่ะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะทุกคนถ้าใครจะใส่ 49 นะครับโอเคโอ้โห ไม่รัดเท่าไหร่เราขนาดต่อไป 52 มม นะครับทุกคนมาฮะโอ้โหอันนี้ก็จะโดดมาหน่อยนะครับผมเป็นลำเลยทีเดียวนะเอาใส่อย่างนี้นะบีบหัวนะบีบไหมปกติผู้หญิงบีบไหมหรือว่าเลียอย่างเดียวแหม อยากสวมได้ปากเลยทีเดียว <laughs> โอ้รัดมากอ่ะอย่างนี้ 52 ถือว่าได้นะขนาดชายไทยก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเพิ่มขึ้นมาอีก 1 มม นะครับทุกคน 53 มม วิธีใส่ก็เหมือนกันนะครับผมก็บีบหัวนิดนึงอันนี้โคตรใหญ่เบ้ด้วยเบ้ปกติทุกคนเบ้ไหนฮะเบ้ข้างบนหรือว่าซ้ายฮะเบ้ซ้ายหรือเบ้ขวา <laughs> หรือว่าลงล่างอย่างนี้ปกติยังไงกันแน่ทุกคนโอ้โหแต่ละคนก็เบ้แต่ละทิศทางไม่เหมือนกันนะสุดท้าย 56โอ้ยโคตรใหญ่โว้ดูหัว <laughs> ทุกคนจะใส่ได้ปะเนี่ยโอ้โหโอ้โหได้อ่ะเฮ้ยโอ้ได้เฉยอ่ะมีไหมลูกเพจผมมีใครชอบไหมเนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ย สักทีจริงๆขนาดที่ผมเอามาก็เป็นคร่าวๆแล้วกันทุกคน49นี่บอกได้เลยว่าต้องใหญ่กว่านี้นะมันถึงจะพอดีถ้าหลวมไปก็อันตรายนะอาจจะแบบอสุจิอาจจะรั่วซึมได้อาจจะติดเชื้อได้นะทุกคนพยายามให้หาถุงยางอนามัยที่มันพอดีของตัวเองต่อไปเดี๋ยวเราไปรีวิวผิวดีกว่าเนาะมันมีผิวเรียบแล้วก็ผิวขรุขระแบบมีปุ่มแล้วก็เป็นผิวขรุขระแล้วมีขีดด้วยทุกคนโอ้โหผมก็ยังไม่เคยลองเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะฮะว่าแต่ละผิวสัมผัสเนี่ยมันให้อารมณ์ความรู้สึกประมาณไหน นะครับผมตัวแรกเลยนะฮะเป็นผิวเรียบก็แล้วกันแต่ว่าตัวนี้จะเหี่ยวๆหน่อย <laughs> คือถ้าเรียบเนี่ยมันก็เรียบตามนั้นเลยทุกคนมันเรียบแบบโอ้โหถ้าขนาดเท่านี้นะน่าจะใช้แค่2นิ้วนะช่วยตัวเอง <laughs> ถ้าสำหรับผิวเรียบนะทุกคนมันก็จะให้ความรู้สึกสำหรับผู้ชายที่มันฟินแล้วมันเข้าถึงอารมณ์ได้มากกว่าอะไรเงี้ยถ้ายิ่งเรียบถ้ายิ่งบางก็ยิ่งแบบโอ้โหนึกว่าสดอันแรกผ่านไปนะฮะผู้หญิงอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่นี่มาอันนี้นะฮะเริ่มมานิดหน่อยมีปุ่มตึ้ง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  โอ้โหปุ่มมันเต็มไปหมดเลยถุงยางผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจทำมาแบบนี้หรือเปล่ามันจะมีช่วงหัวนะครับช่วงตรงเป็นข้อมันไม่มีนะทุกคนเนี่ยตรงนี้ไม่มีนะแล้วมันจะมาเว้นมาแล้วมาช่วงนี้หมดเลยมาถึงโคนเลยนะทุกคนสาวๆไม่แน่ใจว่าจะติดใจหรือเปล่านะตุ่มๆอะไรอย่างงี้ผมลองนึกภาพดูนะถ้าเป็นโอ้ยคือมันดูมีอะไรมากกว่ามันดีกว่าเรียบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยประมาณนึงก็แล้วกันนะฮะอันนี้อาจจะเพิ่มอารมณ์ให้สาวๆติดใจขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมต่อไปตัวนี้บอกได้เลยว่ามีตุ่มไม่พอมันมีขีดด้วยดูมีตุ่มไม่พอมีขีดด้วยทุกคนแล้วตุ่มเว้นข้อนึงมันจะเป็นขีดโอ้ยแล้วก็มาเว้นกันแล้วก็มีขีด <laughs> มันก็ดูดีนะแล้วมันโอ้เฮ้ยมันโดนว่ะเฮ้ยมันแบบมีอะไรมาตึกตึกอะตึกตึกขนาดแค่หุ้มมือนะทุกคนบอกได้เลยว่าถ้าแบบเจอปุ่มแล้วเจอแบบว่าขีดขั้นนะขีดขวางนะโอ้โห ยึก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 เลยแต่ไม่รู้ว่าลูกเพจผมส่วนมากชอบแบบไหนนะครับก็ผ่านไปนะสำหรับรีวิวผิวสัมผัสไม่ว่าจะเป็นผิวเรียบขรุขระแล้วก็ขรุขระมีขีดด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกลิ่นต่างๆแต่ละยี่ห้อนะครับผมว่ารสชาติแต่ละกลิ่นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงฮะไม่ว่าจะเป็นวันชาร์ตตัวนี้ไม่มีกลิ่นนะครับผมแล้วก็สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่โอ้โหเยอะมากแล้วก็ตัวนี้เพย์บอยตัวนี้เนี่ยจะมี3กลิ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโคลาผลไม้รวมนะครับผมแล้วก็สตรอเบอรี่นะฮะโอ้โหจบมากเลยตัวนี้แล้วก็ช็อกโกแลตนะฮะแล้วก็เมนทอลนะฮะโอเคถ้าไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดมกันดีกว่านะ ดมทั้งดมทั้งชิมแล้วก็กลืนได้เลยป่ะ <laughs> โอเคอันนี้นะครับผมเป็นไม่มีกลิ่นกันแล้วกันนะฮะตัวนี้วันชัดนะครับผมนี่นะฮะ วันชัดไม่มีกลิ่นนะทุกคนตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาลองดมดูว่าจมูกผมเนี่ยจะดีแค่ไหนนะฮะ ไม่มีกลิ่นจริงๆด้วยมันเป็นกลิ่นแบบว่ามันๆหน่อย โอ้มันไม่มีกลิ่นทุกคนเลยโอ้โหตายแล้วให้ผมมาชิมอะไรอย่างนี้เนี่ย ขนลุกตอนนี้ขนลุกมากเลยคือมันไม่มีกลิ่นไงตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปชิมตัวมีรสชาติเลยดีกว่าทุกคนสตรอเบอรี่เลยดีกว่าดูเหล็กก็แล้วกันนะครับผมนี่ดูเหล็กของเรานะครับผมมันจะมีดูเหล็กแล้วก็วันทัชแล้วก็โอกาโมโตะนะครับผมเป็นดูเหล็กสตรอเบอรี่นะครับผมกลิ่นสตรอเบอรี่นะทุกคนดูโอ้โห ดูแค่สีก็น่าชิมแล้วนะฮะโอ้โหแดงแป๊ดเลย แดงมากโอ้โหกินแบบชนจมูกเลยอ่ะมีใครชอบไหมแดงๆอย่างเงี้ยโอ้โหถ้ามันติดเลือดติดประจำเดือนมาเนี่ยผมไม่รู้เลยนะเนี่ย <laughs> สตรอเบอรี่ของจริงอะทุกคนผมนึกว่ากินสตรอเบอรี่โอ้โหละมุนมาก <laughs> ขนลุกดิ เคยไหมทุกคนปกติชอบแบบว่าโมกสดหรือว่าโมกคาถุง ถ้าโมกคาถุงมันก็จะ ว้าย ติดปากเลย สตรอเบอรี่บอกได้เลยว่าไม่น้อยหน้าใครแน่นอนนะครับผมก็เป็นกลิ่นมาตรฐานที่ทุกคนต้องใช้กันอยู่แล้วนะโอ้โหยังติดปากผมอยู่เลยตอนนี้ <laughs> กลิ่นต่อมานะครับผมเป็นโคลากับผลไม้รวมนะฮะแล้วก็มันจะมีสตรอเบอรี่ใช่ไหมสตรอเบอรี่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนมันก็จะคล้ายๆกันนะครับผมโอเคเราเอากลิ่นแรกก่อนก็แล้วกันนะทุกคนโคลานะครับผมยี่ห้อว่าเพย์บอยนะฮะดำปิดเลย <laughs> สวมกันเลยทุกคนไม่รอช้านะโอ้ใครที่ชอบกินโค้กใครที่ชอบกินเป๊ปซี่ใครที่ชอบกินน้ำอัดลมนี่เลย รอดูนะว่าคอผมลึกได้แค่ไหนนะฮะดู โอ้ยผมทำอะไรเนี่ยแต่บอกได้เลยว่าโคล่าผมก็เพิ่งเคยลองนะก็รสชาติถือว่าไม่น้อยหน้าสตรอเบอรี่เหมือนกันนะถ้าใครชอบแบบดูเดือดเอาไปแล้วแบบได้กินแบบนึกว่ากินเป๊ปซี่ไปอะไรอย่างเงี้ยต่อไปเลยเป็นผลไม้รวมโอเคอันนี้เป็นผลไม้รวมนะครับทุกคนขออนุญาตดมกลิ่น โอ้โห หอมแบบเอ้ยเราจะนึกกลิ่นอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะครับผมช็อกโกแลตนะฮะนี่เลยของดูเล็กนะครับผม มันโหเขาเอาอะไรทำวะเนี่ย ขรุขระด้วย ไม่ได้ใหญ่ไปมันก็ช็อกโกแลตอ่ะจริงมันก็ตามที่เขาโปรโมทเลยแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์มันก็แตกต่างกันไปนะครับผมสุดท้ายเลยดีกว่าเมนทอลอันนี้จะออกเย็นๆหน่อยนะครับผมโอกาโมโตะนะครับผมตัวนี้นะฮะโอเค มา โอ้โห เมนทอลนะฮะ มันเป็นฉุนๆนิดนึงอะทุกคนแต่ฉุนในที่นี้อาจไม่ได้ว่าฉุนแบบไม่ดีนะไม่ได้ฉุนแบบกลิ่นไม่ดีนะแต่มันผมอาจจะไม่ชอบหรือเปล่าว่ามันไม่ชอบอะสรุปโดยรวมทุกคนผมชอบโคล่า <laughs> ทุกคนชอบโคล่ามากกว่าโคล่าช็อกโกแลตผลไม้รวมจริงๆ3รสชาตินี้ควรเอาไปลองนะครับผมสตรอเบอรี่มันธรรมดาไปแล้วทุกวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็รีวิวถุงยางอนามัยแต่ละยี่ห้อแต่ละขนาดแต่ละผิวตอนนี้รู้สึกว่าเหนียวปากมากตอนนี้ <laughs> สุดท้ายนี้ทุกคนก็จะมีเพศสัมพันธ์หรือว่าจะมีเซ็กกับใครก็แล้วแต่นะฮะก็ป้องกันไว้ก่อนช่วงนี้เชื้อโรคมันเยอะนะฮะก็พยายามหาถุงยางที่มันพอดีกับขนาดหรือว่ามันอาจจะรัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเชื้ออาจจะเล็ดลอดออกมาได้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยป้องกันไว้ก่อนก็แล้วกันนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนก็แล้วกันนะฝากติดตามช่อง YouTube แล้วก็ช่องแฟนเพจ @Adpetch ด้วยกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม โอ้ไม่ได้ได้แค่2อัน
มือด้วยมือสองข้างมือสองข้าง
โอ้
ปากอันหนึ่งมือสองข้างมือสองข้าง
โอ้
จับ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 
โอ้ โอ้ โอ้ให้ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูว่ามันจะใส่ได้ไหมโอ้โหใครจะหำใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยดูดิ
พี่ว่าใส่ได้
แล้วมันจะใส่ได้เหรอทุกคน ผมต้องยืดใส่อ่ะโอ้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 ยเย้แค่ โอ้ my god พอแล้วโอ้ย